มาดู อ่า เห็นไหมครับนี่ เหมือนกันไหมครับของใหม่ของเก่า โอเคครับตรงรุ่นนะครับของใหม่ตรงรุ่นนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลอง ใช้งานกันดูนะครับว่า ปกติดีไหมครับผม อ่าไฟมาแล้วครับตรงนี้นะครับเห็นไหมเอ่ย นี่ ครับมันเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญครับเดี๋ยวลองมาเปิดเครื่องกัน อ่านะครับ เราเปิดน้ำนึงครับ แล้วก็ กดสตาร์ท เดี๋ยวของเก่าออกวางข้างนี้ก่อนครับ สาเหตุที่ต้องถ่ายวิดีโอเพราะต้องการไปเคลมเขานะทุกคนเพราะถ้ามันมีปัญหาอะไรเราก็ต้องเอาไปเคลมเขานะครับทุกคน
ห้าโมงเที่ยงอะไร เที่ยงคืนเหรอ
เขากำลังชั่งผ้าอยู่นะครับ ดูนี่ครับน้ำเข้าไหมครับ อ่าน้ำไหลเข้ามาแล้วครับ นี่ครับผม น้ำไหลปล่อยน้ำไหลเข้ามาแป๊บนึงครับเดี๋ยว มอเตอร์เมื่อกี้หมุนปกติเนาะทุกคนเดี๋ยวเราลองไปที่ปั่นแห้งเลยครับเพราะว่าเช็คก็เช็ค แค่ไม่กี่อย่างครับเช็คมอเตอร์เช็คน้ำเข้านะครับ แล้วเดี๋ยวก็ไปเช็คน้ำออกแล้วก็ปั่นแห้งดูนะครับทุกคน ถ้าเราจะเช็คน้ำออกก็ กด stop หนึ่งทีก่อนนะครับแล้วก็ กดปิดเครื่องนะครับแล้วก็กดเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็มาหนึ่งสองสามสี่ห้าอันที่ห้านะครับเป็นปั่นสปินนะครับ ที่เปลี่ยนแผงวงจรแล้วครับมาดูกันนะครับนี่ครับ เครื่องซักผ้าก็ใช้งานได้ปกตินะครับระบบหยอดเหรียญครับ อ่า คือการเปลี่ยนแผงวงจรผมของเก่าเขาเนี่ยจะ ผ่าตูดนะครับแล้วก็เปลี่ยนต่อสายไฟครับมันก็เลย นานๆเข้ามันก็เลยช็อตนะครับผมครับแต่ส่วนของผมนี่ผม ไม่ได้ผ่าตูดนะครับผมต่อสายไฟที่ด้านหน้าเลยครับ เห็นไหมครับต่อสายไฟที่ตูดสวิตช์เลยนะครับเห็นไหมครับ ถ้าใครจะต่อสายไฟที่ตูดสวิตช์ด้านหน้าต้องแกะต้องระวังนิดนึงนะครับ ระวังขาล็อกสวิตช์มันจะหักครับ มันก็ต่อเหมือนกันแต่ว่ากล่อง หยอดเหรียญของแต่ละรุ่นรุ่นใหม่รุ่นเก่ามันไม่เหมือนกันนะครับทุกคนสายไฟมันคนละเรื่องกันนะครับ สายไฟเนี่ย ของรุ่นใหม่ของรุ่นใหม่เนี่ยสีแดงเนี่ยเป็น power นะครับ เป็นเปิดปิดนะครับ มันคนละสีกันเลยนะครับ มันคนละเรื่องกันนะครับลองเช็คสายไฟให้ดีนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนจะอะไร เดี๋ยวจะ ต่อผิดแล้วจะทำให้วงจรช็อตทั้งหมดนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ